สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้เดี๋ยวสิพาพี่น้องมากินส้มนี่ส้มซื้อมาแต่ฝั่งลาวส้มปลาหลานซื้อมาฝากหลานเมื่อไปเอาวีซ่า
ส้มปลาสมอ
ส้มปลา
โอ้
เบิ่งแขนผมพี่น้องนี่กับห่อส้ม
เพิ่นเจ้าเพิ่นเจ้าวันไหนเพิ่นเจ้าวันไหนก็รู้นั่นซื้อไปฝากพี่น้องแม่ห่อใหญ่ใหญ่เพิ่นว่า
เออห่อใหญ่ห่อใหญ่อีหลี
แม่นแล้ว
เท่าใดก็ห้าพันกีบ
เอาเอาเอาเพิ่นเจ้าวันไหนก่อนนะเพิ่นเจ้าวันไหนก่อน
ห่อใหญ่ใหญ่เพิ่นว่า ห่อห้าพันกีบเพิ่นว่า
อืม
ไปฝากนี่ฝากพี่น้องนี่ อืม พี่น้องนี่ภูมิใจเลยเพิ่นว่า
เออ
ตัดมา มันก็ห่อใหญ่อีหลี
ห่อใหญ่ห่อใหญ่อีหลีเบิ่งแขนเบิ่งแขนผมนี่ <laughs> อิหยังก็
ลูกก็อยากมีส่วนร่วมเอายกขึ้นมายกมาขึ้นมา
เออ เอ๊ะเบิ่งพุ่นน่ะหูใหญ่กว่าแขนลูกผมอีกใหญ่แฮงเท่าใดก็ห้าพันกีบ
ห้าพันกีบ
เออห้าพันกีบก็ตีเงินไทยก็ประมาณสิบห้าบาทประมาณนี้ล่ะพี่น้อง คือแบบว่าขาดหวังล่ะอ่ะอย่างบ่ได้ต้องซ้ำประมาณสามนิ้วอะนะครับ
เปิดเถอะ
<laughs> ห่อใหญ่
นี่ก็ใหญ่เลยเนี่ย
<laughs> เบิ่งพี่น้อง
ต้นสิบ่ขาดทุนบ่ละหึ
โอ้เราให้เนื้อหลาย
ใบตองละลาย
เราห่อเป็นตอกหลายเบิ่งโอ้โห
สมพออยู่สวรรณเขตบ่ค่อยมีกกกล้วยเนาะ
<laughs>
ตัดมาห่อสมเบิด
อันนี้คือสั้นที่หนึ่งนะแกะเนื้ออีหลีนี่
ว้าว
นี่ อันห่อนี่ก็ยังห่อหลายสั้นอีก โอ้ย
กกว้าวเลย
นี่นี่นี่ครับ นี่
<laughs> มันกะบาง
<laughs> สมัครฝรั่งเลย
มันกะบางอีหลีเนาะ
เออมาเออนี่ล่ะบู๊ย
ได้ให้ชิมนะ
กกกล้วยบ่มี
อืมแซ่บ
มันแสบ
แซ่บ
มันแสบอยู่เพียงแต่ว่าแบบ
ให้ลูกกินซะ
คือคือถ้าขายห้าพันห่อห่อใบตองหน่อยก็นี่ผมก็ซื้ออยู่มันก็บ่ได้ว่าอีหยังคือมันก็สมราคาไม่ว่า แต่ว่าแบบเราห่อมาอีหยังไงครับแต่พี่น้อง
มันแซ่บนำใบตอง
มันแสบน้ำใบตองสำบ่
คือใบตองมันห่อไว้แล้วมันเฮ็ดให้มันแบบอันนี้นะ <laughs>
อืมแม่นบ่ล่ะฮะ
<laughs> แล้วพอมันหมุนเบิด
แม่น แม่น
ฉันพ่อบ่มีปลากล้วย
บ่มี <laughs> บ่มีปลากล้วยโอ้คักอีหลีอ่ะกะไผไผหูจักกับแม่ค้าขายส่งก็ฝากบอกแล้วแน่ครับว่าใบตองห่อน้อยๆก็ได้บ่เป็นหยัง ห้าพันเขาก็ซื้ออยู่ ครับสำนั้นละ <coughs> พี่น้องว่าผมกินจักห่อ <laughs> สองห่อพี่น้องแกะแค่สองห่อเท่านั้นใบตองเต็มโต๊ะกับเขาเลยตอนนี้มีแต่ใบตองบ่ต้องห่อหลายก็ได้เอาห่อน้อยๆก็ได้ห้าพันเขาก็ซื้ออยู่
เอาถามในขั้นหอจังสิสิซื้อบ่
มันบ่มันหนึ่งมันก็น้อยโพด
บ่
อันห่อมันก็ใหญ่โพด